ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ดูสิ่งที่ทีมผมคุยกันก่อนนะครับผมว่ารูปแบบเกมนี้เนี่ยจะมันขนาดไหนนะ หลายคนเนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยลงคลิปส่วนมากก็จะเป็นเกมนั่นนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบเกมตามกันบ้างนะว่าผมเนี่ยจะมีวิธีการเล่นยังไงนะเกมนี้เนี่ยบอกเลยผมเนี่ยเล่นยากมากแล้วไม่พอนะโดนปั๊มเลนแล้วก็ที่สำคัญเลยป่าเราเนี่ยเล่นไม่ค่อยได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเวลาเกมตามเนี่ยผมจะมีวิธีการแก้เกมยังไง หรือว่าจะมีเทคนิคอะไรที่จะเอาไปแนะนำคนดูนะเกมนี้ก็ปาไป สามสิบ นาทีเลยนะครับโคตรมันอย่าลืมดูให้จบด้วยนะ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี นี่เลยเพจแอดมินต้น ที พี เซเว่น มี skin rare skin สวยๆ มากกว่า สองร้อย ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท เครดิตดี รีวิวเยอะต้องแอดมินต้น ที พี เซเว่น ใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมนี่เลย ยี่สิบสี่ Pay มีเกมให้เลือกมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี และใครที่จะเติม rov ไปที่โปรไฟล์แล้วกดฟันเฟือง กดที่ Open ไอ ดี แล้วกดคัดลอก แล้วทำตามขั้นตอน เพียงแค่นี้คุณก็สามารถเติม rov ได้แล้ว มาครับผมเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการ draft ฮีโร่กันก่อนนะ เกมนี้เนี่ยจะเห็นว่า offlane เขาเนี่ยเป็นยีน่านะครับผมแล้วก็โรมมิ่งเขาเนี่ยเป็นตีมี่นะครับ เกมนี้เขาเปิดฟินิก carry แล้วก็ลิเลียนะ เกมนี้ผมตัดสินใจเปิดฟอร์เรนไปเลยนะครับ เพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยมันชนะยีน่านะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเล่นได้ต่อเนื่องด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าตีมี่เนี่ยจะชุบมานะ เราก็สามารถล้ำได้ต่อเนื่องนะ ถ้าเรายังมีดอกนะครับแล้วตัวสุดท้ายที่เขาเลือกมาเนี่ยจะเป็นฮายาเตะนะ เกมนี้เนี่ยถ้าดูจากฮีโร่เนี่ยเราค่อนข้างเล่นลำบากนะครับ เพราะว่าฟีนิกซ์เนี่ยน่าจะไปป่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ carry เขาเป็นฮายาเตะด้วย ฟีนิกซ์กับฮายาเนี่ยมันมี skill สองที่เอาไว้หลบดอกนะ เกมนี้เนี่ยถ้าเราปา skill ดอกไม่โดนหรือว่า ulti ไม่โดนเนี่ยเราโดนเล่นแน่นะป่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับสำหรับ rune item พลังแฝงก็ตามที่ขึ้นนี้เลยนะ Florentino เนี่ยชิ้นแรกเนี่ยเราจะออกมาเป็นดาบโจมตีก่อนนะครับ เกมนี้เนี่ย offlane เขาเป็นยีน่านะฟอร์เรนกับยีน่าเนี่ยช่วงเลเวลหนึ่งเนี่ยผมมองว่ายีน่าเนี่ยภาษีดีกว่านะครับ เพราะว่ามันมี passive ที่ตีแล้วก็ได้เกาะด้วยนะครับ แล้วก็ทำ damage ด้วยนะ เราก็เลยตัดสินใจไม่ไปยุ่งนะครับเลเวลหนึ่งเราเนี่ยจะปล่อยให้เขาเคลียร์ไปเลยนะ แล้วเราเนี่ยรอเคลียร์ในป้อมนะครับ ระหว่างที่เราเคลียร์ creep เนี่ยเราพยายามรีบเคลียร์แล้วก็พยายามไปดูปูด้วยนะ ตอนนี้เนี่ยยีน่าเขาตีปูอยู่นะครับ เราก็รีบเคลียร์แล้วก็รีบไปดูเลยเผื่อจะแย่งได้นะ แต่เหมือนเราเนี่ยจะเคลียร์ creep ช้าไปนะ แต่ตอนนี้ยีน่าเข้า skill กับ creep หมดแล้วนะครับ แล้วก็ลองต่อเลือดไป ได้เลือดมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ยีน่าเขาเก็บเลือดหลังป้อมแล้วถือว่าเรามาดีนะ ตอนนี้ก็รอให้เขาเคลียร์ creep นะครับ จะเห็นว่าเขาเนี่ยไม่ได้ skill พรวดเข้านะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยโดนเราล้ำแน่นอนนะครับ อ่าพอเราเคลียร์ creep เสร็จเนี่ยผมก็จะกดดู item นะ เพื่อที่จะดูเลเวลป่าเขานะครับ เกมนี้เนี่ยป่าเขาเป็นฟินิกซ์ส่วนมากเนี่ยฟินิกซ์เขาจะมาปั๊มเลนฟอร์เรนกันนะ ป่าที่จะปั๊มฟอร์เรนบ่อยๆเนี่ยก็จะมีฟินิกซ์อเลนดอร์คีล่านะ ตัวพวกนี้เนี่ยชอบฟอร์เรนมากนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ปล่อยให้เขาเนี่ยเคลียร์ไปก่อนนะครับ ป่าเขายังไม่ออกมา อ่า ตอนนี้จะเห็นว่าป่าเขาเนี่ยเคลียร์กลางไปแล้วนะครับ พอเราเห็นป่าเขาเคลียร์เนี่ยเราก็รีบเคลียร์ creep เลยนะ อ่าแต่ตอนนี้จะเห็นว่าตรง minimap เนี่ยเพื่อนเราติ๊กนะ แปลว่าน่าจะมีตัวมานะครับ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะเลเวลสี่ก่อนนะ เราก็ต้องออกมาก่อนนะครับ เพราะว่า สองหนึ่ง ยังไงเราก็ไม่ไหวนะ แล้วจังหวะนี้เนี่ยยีน่าเข้ามาในป้อมนะ เราคิดว่าเราเนี่ยน่าจะเล่นได้นะครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยเกือบจะได้นะ แต่ก็ไม่ได้ครับ โดน skill ยีน่า burst แล้วก็โดนฟีนิกซ์นะ damage เนี่ยแรงทั้งคู่เลยนะครับ จังหวะนี้ก็พลาดไป แต่ตอนนี้เนี่ยตรงมังกรคนเราเนี่ยน่าจะได้เปรียบนะ เพราะว่าฟีนิกซ์เนี่ยไปเล่นกับผมละ พอเราเกิดแล้วเนี่ยเราก็รีบไปดู buff ฟ้าให้เพื่อนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าป่าเขาไม่เอา dark เขาก็เอามังกร ถ้าไม่เอามังกรก็เอา dark นะครับ ตอนนี้เนี่ยป่าเขาเอา dark นะ เราก็ต้องมาดู buff ฟ้าก่อนนะครับอ่าแล้วจังหวะนี้ฟีนิกซ์กิ้งพอดีอย่างนี้เนี่ยไม่น่ารอดนะเราแรดมาด้วย โอ้โห จังหวะนี้รอดโคตรปาฏิหาริย์เลยนะ ใช้จรวดกลับไป เมื่อกี้เนี่ยถ้าได้เนี่ยจะสวยมากนะ แต่ก็อย่างว่าครับไม่ได้ ถือว่าโชคดีไปนะฟินิกซ์ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่า creep เขาเนี่ยเป็นมันม่วงนะ เราก็จะรอให้ยีน่าเนี่ยเคลียร์ก่อนนะครับ ถ้ายีน่าเขาไม่เคลียร์ก็จะเสีย creep ฟรีนะอ่ะยีน่าเข้ามาละ พอเราเห็นเราก็เข้าไปเล่นเลยนะ จังหวะนี้ผมลำตะกุกตะกักนะครับ โอ้โห แล้วรอดอีกคนหนึ่ง คือจังหวะนี้เนี่ยผมลำพลาดช็อตหนึ่งนะ ช็อตแรกนะครับ ยีน่าเลยรอดนะ เมื่อกี้ถ้าลำไม่พลาดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้ kill หรือเปล่า ตอนนี้ก็เคลียร์ creep ปกติเลยนะ อ้าว แล้วจังหวะนี้ฟีนิกซ์มุดมายังไงเนี่ย โอ้โห รอดเถอะ รอดเถอะ โอเค รอดอยู่นะครับ ถือว่ายังดีนะที่รอดแต่ฟีนิกซ์เนี่ยมุดมาแบบเนียนมากเลย ตอนนี้เราไม่มีเลือดก็กลับบ้านไปรีก่อนนะ รีเลือดเสร็จก็มารับเลนต่อนะ ตอนนี้ยีน่าฟีนิกซ์อยู่เลนกลางนะครับ แล้วก็รีบเคลียร์ creep เลย จะเข้านาทีที่สี่ละ ตอนนี้ปาไปสี่นาทีนะ score kill เนี่ยแค่สองนะครับ ถือว่าน้อยนะ อ่า แล้วยีน่าเขาไปเลนบนนะ จังหวะนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่เราจะมุดเลย เมื่อกี้เนี่ยเขาเดินมาแล้วนะ เขาก็ไม่เอะใจนะครับ เราก็รอเลย อ่า ตอนนี้เขา skill ไปหมดละ เราก็เลือกที่จะเล่นเลยนะ จังหวะนี้ก็ลำลำ โอ้โห ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ยีน่าเขาไม่ตายแต่ยังดีนะที่ได้ flick นะครับ ตอนนี้เนี่ยสี่นาทีแล้วเรารีบเคลียร์ creep อ่าแล้วนาคอสมาเลนบนอย่างนี้เนี่ยผมกลัวเลนล่างโดนมากเลย ยังไง โอ้โห แล้วเลนล่างโดนจริงด้วยนะครับ คือ timing เนี่ยป่าต้องอยู่ล่างนะ แต่ป่าเราเนี่ยมาอยู่บนนะครับ แล้วเลนบนเนี่ยเหมือนจะไม่ได้อะไรด้วย ตอนนี้เนี่ยทีมเรียกหาป่าเลยนะ แต่เราอย่าไปสนใจครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เล่นกับยีน่าก่อน อ่า ยีน่าเขาไม่รู้นะ เรามุดมุมนี้ จังหวะนี้ก็รอดักนะครับ เผื่อว่ายีน่าเขาจะมาเช็ค และจังหวะนี้เนี่ยผมจะยกเลิก skill กลายเป็นไปปา skill นะทำให้เขารู้เลยนะ timing เหมือนไม่ค่อยดีนะครับ อ่าแล้วยีน่ายังไงลำสุดด้วย อ่า จังหวะนี้มีโอกาสผมก็เล่นเลย โอ้โหยีน่าเขาเดินหนีดอกผมนะตอนนี้ก็ตามให้สุดนะครับมีคลิปชิงคลิป อ่ายังไงโอเคยังดีนะที่ได้เมื่อกี้เนี่ยเหมือนเขาจะใช้แท่นกระโดดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็กลับมาเคลียร์เลนก่อนนะ ถือว่าดีนะครับสกอร์เนี่ย สี่สี่ อยู่แต่ป้อมล่างเราเนี่ยแตกไปแล้วนะไม่ค่อยสวยเลย ตอนนี้เราก็รีบเคลียร์คลิปเลย แล้วเวนยังไง เวนไปเล่นตรงนั้นกระโดดไปกลางโอเครับป้อมกลางแต่ประเด็นคือป้อมบนไม่มีใครมา โอเคไม่มีอะไรนะ ฟีนิกซ์เขาก็มารับนะครับ อืมตอนนี้เกมเริ่มจะไม่ค่อยดีหรือเปล่า อ่าแล้วเลนล่างนาคอสไปโดนลิเลีย solo queue โอ้โหแล้วเพื่อนเราจะเอา dark ตอนนี้เนี่ยแบบต่างคนต่างเล่นเลยนะ ผมก็มาเอาคลิปก่อนนะครับเพราะว่าเสียดายตังค์นะส่วนหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยยีน่าเล่นเลนล่างนะเราเคลียร์คลิปบนเสร็จแล้วนะครับก็ไปรับเลนล่างต่อเลย ให้ carry เนี่ยไปอยู่บนแทนนะ ยังไงถ้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยตัวเราสู้ยีน่าได้อยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องกลัวเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยแวนไม่ได้ไปเลนบนนะและฮายาเตะดันบนอย่างนี้เสียบนหรือเปล่าอ่ะเราฟินิกยังไงตรงนู้น อ่าตีมี่ตดไปแล้วด้วยจังหวะนี้ผมก็ flicker เล่นเลยนะ ยังไงโฟกัสฟินิกก่อนโอ้โหดอกไม่โดนนะครับจังหวะนี้ยังไงเรียบร้อยโดนลิเลียโอ้โห ดอกไม่โดนนะลำต่อไม่ได้นะครับแต่ถือว่าคุ้มไหมจังหวะนี้ไม่คุ้มเลยทีมเราเนี่ยเสียไปสี่นะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนผมจะเข้าไปลำสวยแล้วนะครับแต่แวนเนี่ยโดนยีน่าดักอีกทีนึงนะกลายเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับที่สวยกว่า ยังไงนาคอสโอเคนาคอสเกือบตายนะจังหวะนี้ป้อมบนก็เสียและเหมือนนาคอสจะไม่รอดหรือเปล่า ลิเลียเอาสูตรด้วยโอ้โหเรียบร้อยครับ ตายไปห้าเลย fight นี้แต่ยังดีที่ได้ลิเลียนะได้ shutdown มา ตอนนี้เราเกิดแล้วเนี่ยก็ไปรับเลนกลางต่อนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เล่นในรูปแบบเกมตามแล้วนะการเงินเราเนี่ยตามอยู่ สองพันห้าร้อย นะครับก็ถือว่าเยอะนะตอนนี้ก็ต้องยื้อไปก่อนนะดูรูปแบบเกมไปก่อนนะครับเคลียร์คงเคลียร์คลิปก็ว่ากันไปอ่าละเลนบนยังไงได้มาหนึ่ง kill สวยเลย ระหว่างนี้เนี่ยเรารีบหาเงินเลยนะเงินจะได้ไม่ห่างกันเยอะนะครับ ตอนนี้ใน minimap เนี่ยฝั่งตรงข้ามหายหมดเลยนะครับเราก็ต้องระวังนะ เคลียร์คลิปมั่วไม่ได้นะครับ ยังไงยีน่า ชาร์จไหม โอเคเขาไม่ชาร์จนะเมื่อกี้เนี่ยถ้าเขา ulti เนี่ยเราก็จะล้ำเลยนะครับ แต่เขาก็ระวังตัวนะ ตอนนี้ก็ต้องถอยแล้วนะครับอาจจะโดนฟินิกมาเติมได้ อ่าตอนนี้ฟินิกอยู่บนโอเคเล่นบนโผล่กันเยอะนะ ยีน่ากับเราเนี่ยน่าจะอยู่กันแค่หนึ่งหนึ่งนะครับเราไม่กลัวอยู่ละหามุมดักเลย แล้วเลนบนเพื่อนเราได้ฟินิกมาสวยเลยนะ อ่าแล้วนาคอสมารับกลางกับผม ยังไงอย่างนี้เนี่ยต้องได้กลางหรือเปล่า อ่าแล้วจังหวะนี้ยีน่าเอ้ายีน่าไม่กันป้อมนะแต่พยายามจะเอาเวนนะครับเราก็พยายามจะช่วยนะแต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับอ่าแล้วจังหวะนี้ดอกตกอะไรก็ไม่รู้โอ้โหอย่างนี้เนี่ยเหมือนจะไม่รอดนะฝั่งตรงข้ามมาปิดกันเร็วมากเลย เรียบร้อยครับจากจะได้ก็เสียนะแต่ยังดีที่ได้ป้อมกลางแต่เราเสียคนไปสองคนยังไงก็ไม่คุ้มนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเวนน่าจะถอดใจหรือเปล่ามีการโหวตยอมแพ้ด้วยแล้วเราก็เกิดแล้วนะตอนนี้ก็ต้องไล่เคลียร์คลิปก่อนนะครับพยายามหาเงินให้ทันฝั่งตรงข้ามนะ ตอนนี้เนี่ยเราโดนคุม map หมดเลยนะครับ ค่อนข้างเดินลำบากเลย เลนบนเพื่อนเรายังไงโดนกดดันโอเคไม่มีอะไรนะ เลนกลางเราเคลียร์ไปแล้วนะครับก็รอไปเล่นกับเพื่อนเลย ยังไงปลาหมึกไม่มี ulti ด้วยนะอ่าแล้วฮายาเตะลำไปด้วยเอ้าแล้วลิเดียเหมือนจะหิวเกินไปเรียบร้อยครับตีมี่ชุบไม่ทันสวยเลย ตอนนี้ตีมี่ชุบไปแล้วนะเรามี flick เราก็หาเล่นเลยนะครับโอ้โหจังหวะนี้ฮายาเตะออกไปทัน แต่ตีมี่ยังไง ยังไงโอเคถือว่า fight นี้เนี่ยทำได้สวยนะ ได้ตีมี่ด้วยได้ฮายาได้ลิเลียด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ฟีนิกซ์มาโอ้แล้วยีน่าดักตรงนี้ผมก็ไม่รู้จะหนียังไงวะทุกคน จังหวะนี้ก็ต้องมอบนะครับ เพิ่งเกิดมาเรียบร้อยครับตายไปอีกแล้วและตอนนี้เนี่ยเหมือนเพื่อนจะไม่เอาแล้วนะมีการโหวตยอมแพ้รอบที่สองนะครับเกมนี้เนี่ยค่อนข้างเหนื่อยเลยตอนนี้เนี่ยทีมเงินเราเนี่ยตาม ห้าพัน แล้วนะครับทำอะไรไม่ได้นะก็ต้องรอเคลียร์ creep แล้วก็ดึง late ให้ได้ก็พอนะครับอ่าตอนนี้เนี่ยเข้าไปตีมังกรนะเราน่าจะแย่งไม่ได้นะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยต้องปล่อยอย่างเดียวนะถ้าเข้าไปแย่งเนี่ยอาจจะเสียเยอะกว่านี้นะครับ ตอนนี้เหมือนเขาจะได้สอง buff นะเขาได้มันม่วงด้วยแล้วก็ได้มังกรด้วยนะครับ อ่ายีน่าโผล่ล่างตีมี่โผล่กลางแต่ก็เคลียร์ไม่ได้นะตรงกลาง เคลียร์ลึกไม่ได้นะครับอาจจะโดนฟิกเกี่ยวหรือว่าอาจจะโดนฮายาเตะ slow มาเล่นนะต้องเล่นแบบ safe safe นะครับถ้าเราตายอีกตัวนึงเนี่ยบอกเลยป้อมเราเนี่ยหายหมดแน่ตอนนี้ตรงกลางเคลียร์ไปแล้วนะเราก็ไปเคลียร์ล่างต่อนะครับ แล้วจังหวะนี้นาคอสเดินมั่วนะ คือนาคอสไม่ได้เอะใจยีน่าเลยนะครับแต่ผมเนี่ยรู้อยู่แล้วแล้วจังหวะนี้ยังไงโอ้โหยีน่าไม่ตายด้วย แล้วเหมือนผมจะไม่รอดหรือเปล่าโอเค ยีน่า skill ไม่โดนนะ ยังไงสวยถือว่าได้ kill ยีน่าไปแล้วก็เลนล่างได้ต่อไหมสวยเลยครับ fight นี้ เสียนาคอสตัวเดียวได้มาสามตัวถือว่าคุ้มนะ ตอนนี้ก็ไปรอรับเลนบนก่อนนะครับเพื่อนเราอยู่ล่างหมดเลย พยายามอย่าพรวดเข้านะ รอเคลียร์ creep นะครับถ้าเราเข้าพลาดเนี่ยเราเสียป้อมเลย ตอนนี้เราก็เล่นรอทีมก่อน โอเคตอนนี้เนี่ยเกมเริ่มกลับมาแล้วนะแต่การเงินเนี่ยยังห่างอยู่นะห่างประมาณ ห้าพัน นะครับก็ถือว่าเยอะเลยแต่ตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามตายนะเป็นเวลาที่เราจะฟาร์มเงินนะครับ มี creep เล็ก creep น้อยเนี่ยเราฟาร์มไปให้หมดเลยดัน creep เลนได้เนี่ยรีบดันไปเลยนะครับพอเราเคลียร์ creep เสร็จเห็นว่าตรงเพื่อนเราเนี่ยเหมือนจะมี fight นะเราก็ลองมาดูหน่อยนะครับเผื่อว่าจะได้เติมเพื่อน มีอะไรไหมโอเคลิเลียอยู่ตรงพุ่มนั้นนะเราเห็นลิเลียเลือดไม่เต็มนะครับเราก็เลยจะพยายามกดดันแต่ก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมนะตอนนี้ก็ต้องกลับไปทำ wave แล้วนะครับ wave บนเราเนี่ยดันไม่สูงนะ แล้วก็ต้องทำ wave ให้สูงก่อนมี creep เล็ก creep น้อยก็อย่างที่พูดไปนะครับ แล้วตอนนี้เลนล่างนาคอสโดนคิวนะ แล้วตรงนู้นไหวไหม เหมือนคนเราจะเยอะกว่านะครับโอเคได้ฟินิกมาถือว่า แลกกันไปป่ากับป่า ตอนนี้เราอยู่กับฮายานะคือแบบเข้ามั่วไม่ได้นะครับ เข้ามั่วเนี่ยโดนฮายาแน่นอนนะอ่าแล้วจังหวะนี้ฮายาวิ่งเข้ามาอ่าอย่างนี้ลำเลยนะนะฮายาเลือดลดโลลัว skill หนึ่งไปโอเคฮายา skill สองมารับดอกนะไม่รู้ว่าโลกหรือว่าอะไรนะครับ จังหวะนี้ตีมี่มาก็เอาเราไม่ลงนะถ้าไม่มีฮายา damage เนี่ยเอาเราไม่ลงแน่นอน แต่ดูเหมือนจะไม่ทันนะ และเลนล่างตอนนี้โดนดัน wave นะครับเราก็ต้องรีบกลับไปกันก่อน นาคอสกันไหวไหมไม่น่าไหวนะสองตัวเลย โอ้โหไม่คุ้มเลยนะครับเสียป้อมด้วย ตอนนี้ก็พยายามเอาลิเลียอาลิเลียกระโดดไปแล้วพอเราเห็นเราก็เล่นเลย ยังไงได้ไหมอ่าโดนขัดโอ้โห ตอนนี้ก็ปล่อยให้เพื่อนเล่นนะ ยังไงโอเคถือว่าได้อยู่นะครับแต่ปัญหาหลักๆเนี่ยเราเดินเลยกลางแม่น้ำไม่ได้อีกแล้วนะไม่พอเนี่ยเราเสียล่างด้วยตอนนี้ก็กลับบ้านไปรีเลือดให้เต็มก่อนแล้วค่อยมาเล่นใหม่นะ รีเลือดเสร็จเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราพยายามจะคุม dark นะครับเราก็มาช่วยเพื่อนหน่อยนะ ยังไง แวนเหมือนจะตีล่อนะ อ่าแล้วปลาหมึก ulti แต่เราโดนลิเลีย stun โอ้โหแล้วลิเลีย poke สองได้ลิเลียไป ยังไงได้ฟินิกไหมโอ้โหฟินิกกิ้งหลบนะครับ ตีมี่ยังไงโอเคไฟนี้เหมือนเราจะคุ้มนะ ได้มาสามตัวแล้วก็เหมือนจะได้ dark ด้วยหรือเปล่า แต่ไม่น่าทันนะครับตี dark ไม่ทัน dark หมดก่อน อ่าแล้วเพื่อนเราไปตาย โอเคน่าจะแลกกันไปนะจังหวะเมื่อกี้ หรือว่าไฟนี้เนี่ยเราได้กลับมาแล้วนะครับแต่ประเด็นคือเลนล่างเราเนี่ย creep ตกนะ ต้องไปทำ wave ก่อนนะครับ dark จะเกิดด้วยอีกห้าสิบวินะ ตอนนี้เนี่ยป่าเราโดนด่ารัวๆเลยนะ และเปิดป่าแล้วตอนนี้ เกมนี้นาคอสเนี่ย timing ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับผมนะ อ่าแล้วทีมผมเนี่ยเริ่มมีปากมีเสียงกันแล้วด้วยนาคอสตอบมาแบบคออะไรอืมอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะมีประเด็นต่อหรือเปล่า แต่ตอนนี้เนี่ย wave ล่างเราทำแล้วนะเราก็ต้องกลับบ้านไปรีเพื่อที่จะเตรียมตัวไปเล่น dark นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องหามุมดักก่อนนะครับเพราะว่า roam เราเนี่ยกำลังตายแล้วแวนเนี่ยโผล่ล่าง แต่ใน minimap เมื่อกี้ตีมี่กับฮายาเนี่ยเริ่มดันมาแล้วนะผมก็เลยไม่กล้าไปอยู่พุ่มหน้านะครับกลัวโดนปิด อ่าแล้วจังหวะนี้นาคอสไปโผล่ตัวให้เขาเห็นโอ้โหเหมือนจะ skill หมดแล้วจังหวะนี้ก็เล่นตาม fight เลยนะ โฟกัส carry ก่อนนะครับโอเคได้ carry ไปมีตายเกิด โอเคเหลือตีมี่นะ ตีมี่ไม่น่ารอดหรือเปล่าอย่างนี้แต่ผมดอกไม่โดนเลยอะดิ โอเคยังได้ตีมี่อยู่นะแต่ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายสองตัวละอย่างนี้เราต้องได้ dark หรือเปล่า ตอนนี้ก็พยายามไปคุมตรงหลังพุ่มนะครับอ่าแต่จังหวะนี้แรดโดนลิเลียดักด้วย เราแวนเหมือนจะเล่นต่อนะเราพยายามโฟกัสฟินิกส์นะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับดอกไม่โดน auto ดอกนะเดี๋ยวน่าจะได้ฟินิกส์โอเคแต่ยีน่ามา โอ้โหอย่างนี้ต้องออกอย่างเดียวนะเรียบร้อยครับ ตอนนี้สองหนึ่งยังไงนาคอส นาคอสเอาหน่อยนาคอส ไหวไหมออกมาก่อนเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยโดน flicker ยัดตายไป อย่างนี้เนี่ยไม่ค่อยคุ้มละโอ้โหเหมือนจะได้ dark นะเมื่อกี้เราทำดีแล้วนะครับแต่เขาก็ทำดีเหมือนกันนะอ่าแล้วจังหวะนี้ยังไง <laughs> นาคอสพิมพ์มวยแล้วโดนด่าอีกแล้วโดนแวนด่านาคอสตัวนี้โดนรัวๆเลยนะเราฆ่ามาตอนเกิดเลยแล้วกันนะตอนนี้เนี่ยเขาเกิดก่อนนะครับได้โอกาสคุ้ม dark ก่อนมีไฟโอ้โหเรียบร้อยครับ มวยเราตายไปตัวหนึ่งละ เหมือนเราจะเสีย dark นะถ้าอย่างนี้คุ้มได้ไหม โอเค ฝั่งตรงข้ามเลือดไม่เต็มนะครับแล้วก็พยายามดู dark แต่นาคอสอยู่ล่างนะติด wave ยังไง ป่าเราไม่ได้มานะครับผมก็เลยไม่ค่อยกล้าเข้านะจังหวะนี้ก็คือถ้าแปะ ulti ไม่โดนก็ตาย โอ้โหเรียบร้อยครับ ulti ไม่โดนอย่างนี้ซวย ยังไงโอ้โหตายเกิดกี่ตัววะเนี่ยโอ้โหแล้วปาดอกไม่โดนด้วย ยังไงได้ไหมโอเคไม่ได้อะไรเลยแล้วผมไม่ได้โฟกัสตัวอะไรเลย ตอนนี้เราเห็นแล้วนะว่ายีน่าเนี่ยอยู่ในพุ่มนะครับ พอเราเห็นเราก็เลือกที่จะเล่นโอเค เขาก็รู้นะว่าเราจะเล่น ไฟนี้เนี่ยไม่รู้จะโฟกัสตัวไหนเลยนะเมื่อกี้เนี่ยมี สามสี่ ตัวอยู่ตรงหน้านะแต่มันก็ตายไปหลายคนนะครับแต่ก็มีเกิดกัน ไม่รู้สับเกิดกันไปกี่คน อ่าแล้วจังหวะนี้ยังไงโอ้โหปลาหมึกตายอีก เกมไม่ค่อยดีแล้วนะเสียทั้ง dark และคนน้อยกว่าด้วย ยังไงแวนโอ้โหแวนจะเล่นอย่างนี้ต้องรอซ้อนเพื่อนนะ ยังไงโอเคยังไงโอเคลิเลียตายไปแล้วตีมี่มาตรงนี้ลำ ลำตัวที่ลำได้ก่อนครับลำตีมี่ อ่าเอาสุดโอเคได้ตีมี่ไปเอาฟินิกต่อ โอ้ผมลำดอกพลาดนะ ยังไงได้ต่อไหมโอเคไม่ได้อะไรละไฟนี้เนี่ยถือว่าคุ้มนะเสียแรดไปแล้วเราได้มาสองตัวถ้าฝั่งตรงข้ามตายอย่างนี้เนี่ยเรามีโอกาสเคลียร์ dark นะครับ มายังไงยีน่ามาหรือเปล่าโอเคไม่มานะ ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มมีของแล้วนะ ตอนนี้ก็รอดาบแดงเล่มเดียวนะครับถ้าดาบแดงมาเนี่ยบอกเลยผมลำยับแน่แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราต้องเคลียร์ dark ให้รอดก่อนนะ ถือว่าไม่แย่นะ สิบแปดนาทีเสียไปแค่หนึ่ง barrack นะครับ น่าจะมี dark ตัวต่อไปนะ โอเคตอนลำคลิปเนี่ยผมลำยับเลยตอนลำคนเนี่ยตะกุกตะกักนะระหว่างนี้ก็รอมันม่วงไหลมาเรื่อยๆก่อนนะครับ ดันสูงเกินไม่ได้นะ ดันสูงเกินถ้าตายก็มีโอกาสเสียนะครับอ่าตีมี่กำลังจะเกิดนะ ลมเขาไม่อยู่นะแล้วก็เล่นได้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่เล่นเวอร์ก็ไม่ได้ ถ้าเขามาเติมทันเนี่ยเราซวย ยังไง อ่า แล้วจังหวะนี้มวยไปเล่นนะ ได้ลิเลียมา จังหวะนี้ผมก็เล่นตามไฟเลย ดอกไม่โดนอีกแล้ว อ่าแต่ได้ตีมี่ไป อ่าตีมี่มีเกิด โอเค ได้ตีมี่ไปสวยเลย อย่างนี้ก็ต้องกลับไปเคลียร์ Dark นะ ถือว่า Dark ที่เขาได้ไปเนี่ยเขาใช้ไม่คุ้มเลยนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยผมมีข้อผิดพลาดเยอะนะ อย่างแรกเลยก็คือลำพลาดบ่อยนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามเกิดเนี่ย ผมปาดอกไม่โดนนะ กะเวลาเกิดพลาดหลายตัวเลยนะครับ อ่ายังไง ตอนนี้คนเราเยอะกว่านะ เราก็พยายามจะปิดเกมเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามมีกี่คน ฝั่งตรงข้ามมีสองเอ้ยมีสามคนนะ เรามีห้าลองเล่นดูครับเผื่อจบได้ ยีน่าพยายามจะเคลียร์คลิปนะ จังหวะนี้ก็เล่นก่อนคลิปมานะ แต่ไม่ไหวนะครับ ฟินิกเนี่ย ulti เคลียร์คลิปหายหมดเลย ตอนนี้เนี่ยคลิป wave ใหม่มานะ เราก็พยายามจะปิดจบนะครับ ลองเล่นดูนะ แต่ตอนนี้ก็ขอรีเลือดก่อนนะ ยังไงนาคอสเข้าไปเล่น โอเคลิเลียแข็ง จังหวะนี้ฟินิกฟรี เราโฟกัสฟินิกเลย อ่า แล้วจังหวะนี้ฟินิกกิ้งหลบได้ โอ้โห โคตรซวยเลย จังหวะนี้เนี่ยเหมือนจะไม่ดีนะ ลิเลียก็รอด โอ้โห แล้วยังไง โอเค นาคอส มาคิวลิเลียสวยมาก แล้วแวนยังไง แวนเหมือนจะรอดหรือเปล่า แต่ตีมี่ตามอยู่ โอเค ไม่รอดครับ ฟินิกโคตรฟรีเลย นาคอสงัดฟินิกเล่นสวยเลยครับ จังหวะนี้ อ่า แล้วมวยมาเติมยังไง น่าจะได้นะ คนเราเยอะกว่า โอเค ได้ฟินิกไป โอเค จังหวะนี้นาคอสทำดีมากเลยนะครับ ทั้งเกมนะ จังหวะนี้นาคอสสุดยอดนะ มาแบบปาดสวยเลย แต่น่าจะจบไม่ได้นะ ฝั่งตรงข้ามมีสองตัวแล้วทีมเราไม่มีเลือดด้วย ไม่พอไม่มี mana อ่ะแล้วจังหวะนี้ยีน่าโฟกัสมวย โอเค รอดไปนะครับ แต่ประเด็นคือ เลนล่างน่าจะไม่มีอะไรนะ เราน่าจะเกิดทันนะครับ แต่ประเด็นคือ Dark Slayer อีกตัวหนึ่งกำลังมา อ่า ตอนนี้เราเกิดแล้ว เราก็มาเคลียร์คลิปก่อนละกัน อันนี้แหละคือปัญหาของเรานะ คือ wave ล่างเนี่ยมันตกนะครับ เสียไปตอนช่วงกลางเกมนะ เสียเร็วไปหน่อย ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องพยายามไปคุม Dark แล้วนะ ป่าเขาตายอยู่ แต่เหมือนจะไม่ได้อะไรนะครับ เราแทงพุ่มไม่ได้นะ ต้องให้โลมเนี่ยเดินนำนะครับ แต่ wave ล่างเราเนี่ยไม่ค่อยสวยนะ ที่จริงแล้วผมอยากให้นาคอสไปนะครับ เพราะว่านาคอสเนี่ยตัวมันไวนะ ตัวมัน speed ไวนะครับ ไปไปไวมาไว ถ้าเราไปเนี่ยมันค่อนข้างช้านะ กว่าจะเคลียร์กว่าจะมาเติมนะ แต่จังหวะนี้ยังไงปลาหมึก โอเคปลาหมึกโดนดักยับเลย ตอนนี้ก็ต้องไปรับก่อนนะ โอเค รอดอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยมวยเรากลับบ้านนะ เราหาเล่นไม่ได้นะ แล้วปลาหมึกเหมือนจะห้าวเกินหรือเปล่าจังหวะนี้ โอ้โห กระโดดใส่เขาด้วย อ่า เจอตีมี่ แต่คนเราไม่ครบนะ ก็ต้องถอยออกมาก่อน ต้องรอแรดนะครับ แล้วยังไงนาคอสโดนยีน่าไล่โอเคไม่มีอะไรนะ จังหวะนี้เนี่ยทีมไหนตายเนี่ยทีมนั้นซวยเลย อ่าเคลียร์คลิปได้นะครับ โอเค อ่ายังไงตีมี่อ่าแล้วตีมี่อยากจะตดมากๆนะจังหวะนี้ก็ลำไปเลย เรียบร้อยครับได้ตีมี่ไปสวยเลย อ่าแล้วแรดยังไงโอ้โหแรดเข้ามาสวยนะ ยังไงฮายาโฟกัสฮายาตัวเดียวครับจังหวะนี้ สวยเลยอ่ามีเกิดขอดักโอเคจังหวะนี้ดอกโดนนะแล้วตรงนู้นยังไง โอ้โหดอกไม่โดนอีกแล้วว่ะทุกคน คือแบบ มันแบบจังหวะเสี้ยววินะผมดอกพลาดตลอดเลย แล้วยีน่ายังไงคือผมเห็นว่าเพื่อนไล่นะจังหวะนี้เราก็เลยแบบดันเลนไปเลยนะเผื่อว่าจะปิดเกมได้นะครับ แต่จังหวะนี้นาคอสไปโดนยีน่านะ แล้วตอนนี้การกดยอมแพ้เริ่มเกิดขึ้นอีกครั้ง ถ้าอย่างนี้เนี่ยต้องรอไฟต์ต่อไปเลยนะครับ แล้วปลาหมึกเนี่ยไล่ยีน่าไป เหมือนจะคิวยีน่าไม่ได้นะ พอเราเห็นว่ายีน่ามาทางนี้ก็พยายามจะไปปิดยีน่าต่อนะครับ ทันไหม น่าเหมือนผมเดินผิดเหลี่ยมด้วยโอ้โหไม่ทันนะ โอ้โหไม่ได้อะไรเลยนะครับจังหวะนี้ เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีนะ เมื่อกี้เนี่ยผมตัดสินใจช้าไปหน่อยนะถ้าไปปิดมุมบนน่าจะได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็ต้องรอเขาเกิดก่อนอ่าตอนนี้เขาตีดาร์กแล้วนะครับ ผมเห็นเกาะเขาลดนะผมเลยเข้าไปนะจังหวะนี้ เกือบตายนะครับ เราไม่มีเลือดเราก็ต้องถอยออกมาก่อนนะรอรับเพื่อนด้วย อ่ายังไงแล้วตีมี่เอ้าตีมี่ฉายเดียว โอ้โหแต่เราไม่มีเลือดแล้วทุกคนเราก็ต้องออกมาก่อนว่ะ โอ้โหยังไงโอ้โหอย่างนี้จบเลยหรือเปล่า ทีมเราตายไปสามตัว แล้วเหลือผมกับมวยแล้วฝั่งตรงข้ามเหลือห้าตัว โอ้โหอย่างนี้เหมือนเราจะแพ้นะ ตอนนี้ก็หามุมนะครับ หามุมแปะอันตีให้โดนนะพยายามโฟกัส carry เลยอ่ารับปลาดอกโดนฮายาอย่างนี้ได้ล้ำต่อนะ อ่าแล้วดูเหมือนผมจะไหวหรือเปล่า เหมือนจะไหวหรือเปล่าโอเคแต่เลือดเหลือแค่นิดเดียวนะ จังหวะนี้ตายก็ต้องยอมนะครับเพราะว่าคลิปเริ่มเข้าแล้วโอเคได้ตีมี่ไป แล้วยังไงโอเคฟีนิกซ์ตายโอเคฟีนิกซ์ตายแล้ว เหลือแค่ยีน่าตัวเดียวเรียบร้อยครับไฟนี้เราโคตรทำดีเลย quad kill หนึ่งสี่หนึ่งห้าอย่างเอาเลยช็อตนี้ ช็อตแจ้งเกิดว่ะ ถึงแม้ว่าจะลำพลาดเยอะนะครับ แต่ก็ยังได้อยู่นะ แล้วทุกคนดูแชทตอนนี้แชทลันจัดอะมีแต่คนชมเราเว้ย แต่ประเด็นคือตอนนี้เนี่ยเราโดนสามทางนะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยเราต้องไปเอา dark นะครับ ถ้าเราไม่ได้ dark เนี่ยโอกาสที่จะชนะเนี่ยยากมากนะ ตอนนี้ผมก็เรียกเพื่อนไป dark เลย ปล่อยให้กันบ้านคนสองคนก็พอแล้วนะ creep ใหญ่ยังไงก็กันไหวนะครับ แต่ dark เนี่ยเราต้องได้ ถ้าไม่ได้เนี่ยเรา ไม่มีโอกาสชนะเลยนะ โดนสามทางด้วยแล้วถ้าเขาได้ dark เนี่ยเราแพ้ไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็โฟกัส dark อย่างเดียวนะ อ่าโอเค เราได้ dark ตัวแรกนะครับ dark ใหญ่ ตอนนี้เนี่ยใจผมเนี่ยกำลังมาเลยเราเนี่ยพยายามจะหาบวกรัวๆเลยนะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนผมจะเดินเกมพลาดนะครับ เราเห็นว่าแรดเนี่ยเคลียร์บนนะ แต่เลนล่างเนี่ยไม่ได้มีใครไปนะครับ อย่างนี้เนี่ยไม่สวยละ แรดก็อยู่ตรงบ้านนะ อย่างนี้ต้องถอยออกมาก่อนนะครับ รอเพื่อนครบแล้วก็ ต้องทำ wave ด้วยนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะไปทำ wave บนนะครับ wave เนี่ยไม่ค่อยสวยเลย พยายามทำ wave ให้เข้าสามทางนะ ตอนนี้ก็รอทำ wave ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ตรงกลางเพื่อนเราเลือกที่จะเคลียร์ creep นะ แล้วผมเนี่ยเห็นว่าเพื่อนเคลียร์กลางเราไม่อยากเสีย creep มันม่วงนะครับ เราก็เลย มาเล่นตรงมันม่วงเลยนะ นาคอสอยู่เลนล่างนะ wave บนไม่ดัน ไม่ค่อยสวยเลยครับ ตอนนี้ก็หาจังหวะแปะเล่นนะ พยายามจะแปะตีมี่นะครับ อ่า จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามอยู่ติดกันเยอะ ผมก็เข้าไปเล่นให้เพื่อนก่อนเลย ยังไงมั่วๆแล้วนะจังหวะนี้ โอ้โหปาดอกไม่โดนอีกแล้ว อ่า แล้วจังหวะนี้คลิปเข้าป้อมก็โฟกัสป้อมเลย โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับแนวทางการเล่น Florentino ฉบับเกมตามนะครับ เกมนี้เนี่ยลำบากมากเลยหลักๆเลยคือเราเนี่ยโดนป่าเขาเนี่ยปั๊มเลนด้วยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยป่าเราเนี่ย timing หรือว่าจังหวะการเล่นเนี่ยไม่ตรงกับทีมนะครับ เกมนี้ก็เกือบซวยนะยังดีที่มีจังหวะปาฏิหาริย์นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแนวทางการเล่น Florentino ฉบับเกมตามนะครับ หากทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ